มาทำหมึกผัดพริกเผากินกัน เริ่มแรกนะครับ เรามาหั่นปลาหมึกกันก่อน หั่นให้เป็นวงๆนะครับ หั่นปลาหมึกไปเลย แล้วก็มาหั่นหอมใหญ่ หั่นหอมใหญ่ หั่นเสร็จแล้วเราอย่าลืมคลี่มันออกนิดนึงนะครับ แล้วก็มาหั่นพริกกันต่อ หั่นพริกไปตกแต่งให้มันจานสวยๆกัน แล้วก็มาสับกระเทียมกันเลย พอเราสับกระเทียมเสร็จเรามาผัดหอมใหญ่กันต่อนะครับ นี่ผัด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  ผัดไปแป๊บหนึ่งพอหอมใหญ่เริ่มสุกก็ใส่กระเทียมลงไป ผัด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 แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลย นี่ผัดปลาหมึกลงไป ผัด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 อีกนิดหน่อย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่น้ำตาลลงไป แล้วเราก็ใส่พริกเผาลงไปนะครับ นี่แล้วก็คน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  คนให้กระจายทั่วนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ข้างในปลาหมึก เยอะเลยตอนนี้โหเริ่มเกลี่ยเกลี่ยไม่ออกด้วยตอนแรก เกลี่ยไปเกลี่ยมาแป๊บนึงนะครับ นี่แล้วก็เราก็ใส่ พริกลงไปเพื่อตกแต่งนะครับ นี่สีสวยน่ากินน่ากิน นี่น่ากินไหมครับ